สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ มิติกับช่องน้องมิติเกมเมอร์ yotuber นะครับ ซึ่งวันนี้ดูแปลกนะครับ ที่เรามาเล่นแบบ อินดี้น่ารักสดใสนะครับ แบบนี้มีชื่อว่าที่พักพิงลับนะครับ หรือว่า Secret Staycation นั่นเองครับ แบบนี้คอนเซ็ปต์ง่ายๆครับ เขาให้เราตามหาอาหารหรือของกินในบ้านหลังนี้นะครับ เช่นเจ้าขนมปังตรงนี้ครับ วิธีการเล่นอาจจะยากหน่อยนะครับ เช่นการขึ้นแล้วก็เดินไป เดินไปเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้ นี่กระโดดก็เดินไปแล้วกระโดดแบบนี้ครับ เช่นของตรงนี้เวลาเราจะขึ้นแล้วห้ามกดกระโดดนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เองแบบนี้ นี่ กระโดดก็ลงไปกระโดดแบบนี้ ครับ อู้ แบบกว้างมากเลยนะครับ เช่น แล้วที่สำคัญนะครับ สมมติว่าถ้าเราเก็บแล้วเราได้นะครับ เช่นสตรอเบอรี่ข้างในนี้นะครับ เรามาเก็บมันใช่ไหมปุ๊บแล้วก็จะ unlock มันนะครับ และพอเรา unlock ครับ เราก็สามารถเก็บมันแล้วก็มาแปลงร่างได้ครับ เข้าใจคอนเซ็ปต์ได้ยังครับ หาเล่นแล้วก็แปลงร่างครับ ใช่ครับ เราสามารถเป็นแปลงร่างเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ถ้าเราหาเจอครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนหานะครับ นี่ขออนุญาตเปลี่ยนตัวละครเจ้าคาเวียร์ คาเวียร์จะกระโดดสูงนะครับ วิ่งเร็วด้วย ครับ ตัวแรกครับ มัน ตัวแรกครับ ขนมปังครับ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขนมปัง รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ ต่อไปนะครับ เราจะมา หาตัวที่ชื่อว่ามันฝรั่งนะครับ มันฝรั่ง เจ้ามันฝรั่ง เดี๋ยวผมจะหาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันฝรั่ง เจ้ามันฝรั่ง ชึบ ไม่ได้ เราต้อง อ๋อ มันมีอันนี้ด้วยนะครับ ความเร็วครับ ตรงแอปเปิลฝั่งขวาครับ ขวาล่าง นี่ที่เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือช้านะครับ อันนี้คือเร็ว ส่วนข้าวโพดตรงข้างๆแอปเปิลก็จะเป็นการนอนนะครับ นอนกับลุก มาครับ กดเดินนะครับ มีผลด้วยนะกับการเดินกับการวิ่งไม่ใช่แค่ความเร็วครับ แต่เป็นการกะนะครับ นี่ แล้วก็จะได้เจ้ามันฝรั่งนะครับ ในหม้อนี่ นี่ มันฝรั่ง ฉัน ต่อไปนะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนมั่งครับ ขึ้นไปข้างบนครับ ชึบ ชึบ นี่อย่างชำนาญนะครับ อุ้ยแล้วมันจะ ความเสร็จที่น่ารำคาญของเกมนี้ก็คือมันเพื่อนมันชอบทำให้เราเด้งกลับมาเนี่ยแหละครับ มาครับ ต่อไปเราจะไปเก็บ เจ้า สีส้มๆนี้นะครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากฟักทองนะครับ นี่ เจ้าฟักทอง เจ้าฟักทองนี่ ถ้าตัวใหญ่มันก็จะกระโดดอันนี้นะครับ กระโดดไม่แรงแล้วก็เดินช้าด้วยนะครับ แต่ผมไม่สนนะครับ ขออนุญาตปิดกาเวีย นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรา ขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมครับ แต่ว่า รอบนี้เราจะไม่ไปหาฟักทองนะครับ เราจะไปอีกทางหนึ่งของฟักทองครับ เราจะไปอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ครับ เราจะไปเก็บเจ้าสีขาวๆนั่น นั่นก็คือ ไข่เป็ดนะครับ ไข่ เจ้าไข่ นี่ ไข่ เจ้าไข่ครับ นี่ เป็นตัวนี้ เอก กระโดดและไม่แตกด้วย <laughs> ต่อไปนะครับ อันนี้เริ่มยากแล้วนะครับ เราจะให้ใช้ตัวหลัก3ตัวนี้ครับ มีแอปเปิลแครอทแล้วก็ส้มนะครับที่ได้ฟรี ผมแนะนำให้ใช้แครอทครับ แครอท แล้วก็ขึ้นไปข้างบนที่เดิมครับ ขึ้นไปหาฟักทอง จึ๊บ จึ๊บ ขึ้นไปหาเจ้าฟักทองนะครับ แบบนี้ แล้วก็ พอถึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงข้างๆกระถางต้นไม้นี่ครับ ให้เรากดเดินแล้วก็กดนอนนะครับ มันจะแบบ เราจะปลดล็อกเจ้าคาเวียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เจ้าตัวนี้เรียกได้ว่ามือใหม่ก็ทำยากมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนทำง่ายๆนะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมลองไป100 รอบผมยังไม่ได้เลยเอาแล้วไอ้นี่ไปไหนเนี่ยโอ้ มา มาครับ เดินนะครับ ถ้าไหลลื่นไม่ ชึบโอ้ยเกือบได้แล้วนิดเดียว ชึบ ชึบ ขึ้นมาครับ ชึบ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  ชึบฮ่าฮ่าตรงนี้นะครับ เราต้องกะให้ดีละ วิ่ง นี่ได้แล้วครับนี่ เราต้องกะให้ดีๆนะครับแล้วก็ลงมาครับนี่ เจ้าก้อนเล็กๆตรงนี้นะครับที่ผมใช้ ปุ๊บคาเวียร์ครับ เจ้าคาเวียร์ก็จะเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับ ในการหาครับแล้วก็เป็นตัวที่เล็กที่สุดเหมือนกัน กระโดดสูงครับกระโดดสูงมากแล้วก็กระโดด ไกลมากเหมือนกัน โคตรไกลครับ นะครับเดี๋ยวเราจะใช้คาเวียร์ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเจ้าสตรอเบอรี่ครับตรงนี้ ซึ่งเราก็มาใต้ตู้เย็นนะครับแล้วก็เราก็จะได้เจ้าสตรอเบอรี่ใช่ไหม ใช่เจ้าสตรอเบอรี่ ครับสตรอเบอรี่ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่หายากอีกแล้วนะครับ มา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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาครับ ให้ทายครับจะเป็นตัวอะไรครับ ผมจะบอกให้นะครับ มันอยู่ตรงหน้าต่างตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดไป ชึบ นี่ครับ ให้เราใช้ตัวเล็กๆนะครับมันจะกระโดดสูงแล้วก็มาตรงนี้นะครับหน้าต่างตรงนี้ข้างๆตู้เย็นนะครับ แล้วก็จะได้เจ้าลิ้นจี่นะครับนี่เจ้าลิ้นจี่ ครับ ต่อไปครับตัวที่ผมใช้อยู่นะครับเจ้านี่ครับ มะเขือเทศเนี่ย หามาจากตรงนี้นะครับ นี่ครับ กระโดดลงมาจากหน้าต่างตรงนู้นนะครับแล้วก็มาตรงชั้นวางหนังสือนะครับแล้วก็จะได้เจ้านี่นะครับ กับเจ้าลิ้นจี่เมื่อกี้ก็โมเดลเป็นแบบไหน เจ้าลิ้นจี่เมื่อกี้ อยากให้ดูนะครับนี่เจ้าลิ้นจี่เมื่อกี้โมเดลเป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแนวแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ